สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่เขามารับชมนะคะเนาะมื้อนี้นะคะก็เดินทางนะคะ มาอยู่ที่วัดปู่578นะคะกามาติดตามแนวทางฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะปู่โทรตามด่วนค่ะพี่น้องว่ามีข่าวสิแจ้งพี่น้องนะคะ จังใดก็รอเขาไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางน้กันนะคะ ว่าปู่สิฟันเน้นให้พี่น้องเป็นตัวใดนะคะ ค่ะจังใดก็เข้าไปกราบนมัสการปู่นะคะ พร้อมๆกันเลยค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการปู่
ครับ แล้วเราบ่ปูทั้งล่างทั้งบนบ่
กา
ปล่อยบ่ได้อิหยัง
มันไม่เท่านี้
รู้จักว่าคนไฟไหน
ตัวเดียว
อันบอกแห้ง FC ว่าอันอย่าเว้าดังหลายว่าซั่นบอกแห้งเว้าค่อยปู่ก็บ่ได้ยินพี่น้อง
สุดสุดสามตัวได้ปูเฮ็ดแล้วบ่
ก็นี่ดิ
โอ้
ให้ให้หางเดียวบ่
หางเดียวนี่บ่
ชุดเดียว
โอ้มาคักมาแน่แท้ครับพี่น้อง
ไปกลับบนมิเท่านี้
ไปกลับปน
วิ่งบนหกกับแปด
ค่ะ
ตัวติงแล้วได้ขีด
ว่าแต่รถเสียงรถ
คันน้ำมนต์ต้องรอก่อนออกสองมือ
ขันน้ำมนต์ก่อนออกสองมือ
คันน้ำมนต์
ก่อนเลขออกสองมือเนาะปู่
คือฝาก FC ผู้ที่ว่า
เสียเสียเวลาซื้อ
ลง YouTube
ค่ะ
ครับ ว่าอยู่นี่ก็ค่าสร้างนั่นก็อยากขอแพทย์น้ำ FC แหน่อ่าพุ่นละเล็กละน้อยช่วยกันไปขาดอยู่หมื่นห้าแต่ค่าสร้างหมื่นห้ามาในค่าอุปกรณ์นั้นปูมีแล้วสามหมื่น
โอ้
ยังขาดแต่ค่าสร้างหมื่นห้าเออ
หมื่นห้า
แล้วพอดีกุฏินั่น
ค่ะ
บ่พอปูสามหมื่นบ่พอ
เมื่อวานก็ว่า
ตืม
ขอน้ำ FC นะซอยกันไป หลายคนซอยกันมันก็แล้วดอก
ครับ
ค่ะ
มันว่าจะเอาผู้เดียวได้หมื่นหาหลายคนซอยกัน
ครับ
ผู้ละห้าบาทสิบบาทเนาะปูหลายคนก็แล้วดอก
เออ ก็
กูเอาบ่
บัญชีกับผ่านเข้ามาทั้ง
บ่บ่
ว่ามึงกินบ่
อ่าแอดก็ได้
ครับผม
ค่ะ
มึงกินบ่กาแฟสิส่งให้
บ่
มึงกินกาแฟสิ
อืม
เพราะว่า มันก็ใกล้สิแล้วแล้ว มันสาบสาบแล้วแล้วก็จะไม่ได้ปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องแล้วก็ทาสี
ค่ะ
ทาสีแผ่นฝ้า ไปเอาแผ่นฝ้าใส่ใส่ทางในใส่ใส่ทางในสองห้องเท่านั้นทางนอกบ่ใส่สายไฟก็ได้แล้วหลอดไฟก็ได้แล้ว
ค่ะ
ยังแต่ค่าสร้างนั่นแหละค่าสร้างหมื่นห้าจบ
จบเลยเนาะปูเนาะแล้วเลย
อืมค่าอุปกรณ์สามหมื่นนั่นมันมีแล้ว มีทุนแล้ว
โอ้ค่ะ ค่ะ
คืองวดก้อนน่ะเราได้งวดก้อนละสิบสี่กับแปดกับอย่างสิบสี่ก็เก้าสี่สามห้าห้าสามก็ได้
ค่ะ
ได้จาก FC มากก็จะไปเฮ็ดกุด
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละแล้วปู่ก็ฝากลงใน YouTube นี่ละ
ค่ะ
นอนวันนี้ปู่กับมันใจมีเท่านี้เรียงล่างคู่เดียวนี่
ให้คู่เดียวเลย
คู่เดียว
ตุ่มเลยเนาะปู
อัดเข้าไปเลยนี่มีเท่านี้
อืม อัดเข้าไปเลยเนาะหกสองกับสองหก
ผู้ใดขายลอตเตอรี่ก็เอามาให้แน่
อืม
ค่ะ
ฝากลง YouTube นี่แล้วมังกันพลาด
เมาบ่ปูเมาบ่หกสองนี่เมาบ่
ว่าว่าเอาว่าหลายบันที่เอาอยู่นี่เอาตัวนี้
แต่ว่าเสียเพราะอะไร
บ่เอาหลายบ่ได้ลามแล้วว่ากันมามาแม่
คือว่าสิบ่เฮ็ดบนเฮ็ดล่าง คือว่าสิเฮ็ดบนล่างบัดนี้
แม่นอยู่
มันบ่มาเลยศูนย์สาม
คือแยกบนแยกล่างแล้วปู
มันไป ศูนย์สามห้าแปดไปบนบนมันเนี่ยว่างั้นน่ะมานี่มาครบล่างเด้อมานี่เด้อ
ครับ มาครบล่าง
เออเออมาครบล่าง
อ่า
อืม
FC ถามหา มาครบล่าง
ค่ะถามหาหลายแล้วปูมาครบล่าง
ครับ
สี่ตัวนี่
เลยล่ะสี่ตัว
ที่ไปซื้อสี่หนึ่งก็ไม่ได้ว่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งออกไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
สี่สองก็ออกไปว่าหัน
ครับ
ค่ะ
ต้องเล่นหกสองสองหกตัวเดียว
อืม
หกสอง หนึ่งหกเด้มาได้บ่หนึ่งหก
ฮะ
หนึ่งหก
บ่มี
บ่มี
อืมเลขมันเด่นสองที่ไปซื้ออหยังหนึ่งหก
อืม
สองอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยหกอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยหกกับสองอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยสิบนี่
โอ
หกเนี่ยมาหลักหน่วยได้สองมาได้เก้าสี่สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปด
้
ครับ
มันออกแปดสามใกล้ๆกันละออกว่าไกลแล้ว
ครับ
นะ
ค่ะ
มานี่สิบสองสามเป็นสามสิบหกมาไปน้ำกันไปตัวหนึ่งระวังตัวนี้สิบสองสามเป็นสามสิบหกบ่ออกไกลกัน
ระวังสามหา
ปู
อ่าอันนั้นก็ตัวนี้
ถือว่าเป็นตัวกันเลยมันว่าเอ่อตัวเน้นเลยมันบ่นี่ครับ
นี่เด้นี่
เน้นหนัก
เน้น
เออ
เลยมันบ่
สามห้า
เออตัวเดียวสี่ห้าสาม
ครับ
โอ้สี่สามห้าอีก
เอา
สี่ห้าสามสี่สามห้า
มันก็ไม่เท่านี้
ห้า
ครับผม
มองขามเด้อ
เลขสามตัวบน
สามสี่ห้า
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 สามสี่ห้านี่ยังหกประตูนะหันเลยหมุนนะหมุน
พหัสมันเขียนไว้ซื่อๆนั่นน่ะอันวิ่งเจ็ดบนมันบ่มีหรอกเจ็ดบนน่ะมันบ่มีพหัสจะมาเขียนไว้มันบ่มักมันว่างงวดก่อนก็บอกมันมันยังบ่เอามันให้แม่มันบอกแปดสามมันก็ยังบ่เอาอ๋อมันบ่มักสามว่างั้นก็บอกว่าสามหลักหน่วยเด้อพหัส
อืม เออ ครับ
เออ
คันมันรูดมันก็ได้เงิน มันบ่มักสาม
เออ
ครับ
นั่นล่ะมาก็ดันผู้สั่น
เออ
เออ
ปาดผ่อนดาบแล้วบ่
บ่มักมันว่าบ่มีสามมันว่า มันก็เลยบ่ถูก
งวดนี้เนี่ยดันตัวไหนปูงวดนี้
งวดนี้มามันก็ดันเนาะมันว่าดับ มันว่าเขาใหายมานั่นเจ็ดสองไปแล้วเห็นบ่เนี่ยเจ็ดสอง
โอ้โอ้ของปูดับแล้วเกตสอง
มันไประดับละเด็มันบ่มีหรอกงวดก้อนก็ดับ
อืม
ตัวซื้อ
อยู่งวดนี้ก็ดับอยู่กันนี่
บาทนี้
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นดาวตัวซื้อ
ตัวรับมามันออก
นั่นแล้ว เออ นั่นแล้วโอ้หมอลงคนบริเวณเนาะ
มันสิไปอยู่ตัวหนึงเลขนั่นน่ะ
กินบ่คือ
สิบสี่เก้าสี่
เห็นอยู่
เออมันดึงเก้าสี่ลงล่าง
เห็น
ไปตัวหนึงบ่นั่นเห็นบ่ออกบ่เนี่ยไปว่าไหนสาม
เห็นอยู่ เห็นอยู่เห็นอยูไม่ไม่มันส่ง
โอ
ส่งกันนะ
้
ไปแล้วปู้ไปแล้ว
นั่นเห็นว่านั่น
ไป
บ่ไป
ครับ
ไป
ที่ตามเพิ่นบ่
บ่ทางอันนี้
เลขสูตรนี่ที่ไปอีกตัวหนึ่ง
ถือว่าเพิ่น
บ่ทางนี้วิ่งนี่
โอ้มันเขาเขา หัวมันเขาเขาไปเด้อเขา
ช่วงนั้นนะช่วงนี้ทาง
แม่นซอยทาง
เขาคักเขาเนี่ย
พอจะได้เงินล้านย้อน
นั่นไปตัวนี่
พอได้เงินล้านเลยครับเด้ถือเพื่อนอะไรมีทองกัน
อ๋อครับ
เห็นว่านี่สาม
สามกับหนึ่งมาหนึ่งตัว
อันหนึงดีนะคนนั้นบ่ยั่ง
อ่าสามก็หนึ่งมาตัวหนึ่งนี่เห็นว่าสามนี่ว่าสาม
มาสาม
โอ้ถือว่าได้เนาะ
เออให้มาได้
อ๋อ
เป็นเงินไปเรื่องถวายไปเนาะ
อ๋ออ๋อ
อืม
สามกับหนึ่ง
มันจะได้ลดกัน
มันนี่
มาหนึ่งตัว
เอาลอตเตอรี่มันก็ได้ฟรีนะ
สูตรเคยประกบกันนั่นน่ะ
ไปเอาใหม่เนาะ ไปเอาใหม่ไล่น้ำเนาะ
ค่ะ
อืม
โอ้ยเกียร์เราให้นี่ดี
อืม
เอาไปไล่น้ำหน้าตอน
เออเออ
ต้องเอามาใส่สามกับหนึ่งนั่นเห็นบ่
เจ็ด เจ็ดสี่หก
ครับ
มันออกสี่สี่หกคนเนี่ย
เออ
ประกบแล้วมันดีมีอยู่
มันก็มาได้มัน
กำลังวันพฤหัสมีสิบเก้าบ่ไปน้ำกันไปตัวหนึ่ง
มาได้เฮ็ดกำแพงนี่
ค่ะ
วังหันกำลังวันอังคารมีแปด
เราไม่ได้อะไรนี่
ครับ
ค่ะ
แปดบ้างเห็นบ่
หามื่นอยู่เลย
ครับ
ตัวเลย
ค่ะ
สิไปใส่เก้าหนึ่งก็ไม่ได้กำลังวันไป
หาไม่ดอก
เออบ่ยังเลย
ตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ต้องเป็นเก้าสามเห็นไหม
แต่ว่า ซอยเพิ่น
สามเก้าเก้าสามไปกับ
สร้าง ลงครัวแน่
มานี่หกสามสิบสองสามเป็นสามสิบหกบ่ไปน้ำกัน
ครับ
มันประกอบแล้วมันหกหนึ่งก็บ่ได้เก้าสามมันเห็นเห็นนี่เห็นบ่นี่
ค่ะ สามเก้าเก้าสามเอาพี่น้อง
หกนี่ก็คือหกแปด
สิบโมง
เก้าหกว่าไปน้ำกันไปใกล้ๆก็คือหกแปด
ค่ะ
อืมไม่เท่านั้น
อืม
ไปมาเราก็สร้างเรื่องเขาเรื่องสิบอกเขาว่าสร้างวันแล้วนี่
บัตรมันยาวมีจริงๆเนาะ
เม็ดไป
เจือดเลย
สองไว้ได้สองไว้ได้สองไว้
เจอแล้ว
เจือดสังเกต
ร่องรอยมาไล่เอฟซีก็ถามหารอยมาไล่มันจะเข้าไปบ่
ค่ะ
สามสามหนึ่งห้าแปดสาม
สูตรใดก็ปู้นี่ร้อยมาไล่วะติ
รอยมาไล่อันนี้
มาเลยเขาเลยผู้ค้าปั๊บมา
ปั๊บ
หน่อยลงมาเลย
เออสอยลงมาสอยมาเลย
แล้วตัวเดียวโคโล
เรียวเรียวคู
โอ้ย
มีหยังล่ะวันคือหัวแห้งแท้
หา หาสามก็คักสามหาก็คัก
หาจามมาคักดิปู
เออ
ลงเลย
เฮ้ยตกใจเบิดนะปู
แปดห้าสาม
โอ้ยว่ามัน
ลงสาม
ว่ามันปูหัวอีหยังเว้ยหาสามมาคักพอดี
งวดก้อนน่ะแม่นหยังนอนหกตัวเนาะเลขหกตัวแม่นหยังนอนหกตัวก้อน
เอาโยนมาเลย
งวดก่อนนั้นห้าเก้าสี่
บ่ได้เฮ็ดเบิ่งงวดก้อนนั่นลอยมาไล่
ห้าเก้า
สอยอย่างเดียวก็บอก
ตัวท้ายมันห้าเก้าสี่งวดก่อนน่ะตัวหน้ามันเอียงก็รอ
ไม่บอกขายเงินไปซื้อ
เบิ่งเบิ่งปูเบิ่งกัน
บอกไปมา
บ่ได้เฮ็ดหลายงวดแล้วได้ลอยมาไล่น่ะ
บอกเขามาบอกขายเงินไปซื้อเลย
อืม
โอ้ครับ
ตายเลย
ค้นหากันเลขงวด
โอ้ย
เต็มบ้าน
ก่อนมันออกอีหยัง
ตรงคัก
ครับ
ปัญหาที่หาบาทเฮาเฮากันมา
อันหาสามสามหา
อ่าปีนั้นน่ะปีแรกตกไปปีนี้เจ็ดเก้าเก้า
จำได้แต่ตัวหลังมัน
เออมาถึงเนาะ
เจ็ดน่ะ อ่ามันถือ
เอ
มันสิมามันสิมาบ่
แรกล่างมันออกหนึ่งสี่
บ่ได้เฮ็ดเบิ่งหลายงวดแล้ว
บนออกห้าเก้าสี่
ค่ะเอาเอา
สี่สามหก
ปูยอดให้เบิ่งนะคะเนาะ
ห้าเก้าสี่ล่างออก
ล่าง หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ล่างหนึ่งสี่อ่านี่ละได้อยู่หมื่นกว่า
ในห้า ในห้า
จอยบ่ได้ยิน
ได้สาม
จอยบ่ได้ยิน
ได้สี่ได้หนึ่งได้เก้าได้เจ็ดได้ศูนย์ได้แปดได้เจ็ดได้ห้าได้ศูนย์ได้หก
เอามันคิดไปใส่ บ่
ได้แปดได้ห้าได้สองได้ห้าหกสามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
มันเออ บัดบัก จูน รับลงหันแล้วว่าจะ
ศูนย์ สี่แปด
นั่นมากเลย
สี่สองหก
โอ้ยมันกระถือกปานนั้นตัวสี่สอง
เลขมันออก
สองสี่สองห้าแปดบ่
ไปน้ำกันลองซอ้ง
โอ ยไปน้ำกัน
อืมกันถึงเรื่อง
ถือกค่ะแล้ว
ทำถูกเลย
สี่สองน่ะ
โอ้ ย
มันออกสอง
เดี๋ยวหัว
ลอย
สี่สี่สอง
สามตัวไปน้ำกันลองซองไปตัวดึงนั่นไปสองตัวนี่
สองตัวแล้วเนาะออกสี่สอง
ลอยมาไล่น่ะนะมานี่อยู่นี้มานี่มาคักๆละสามหาน่ะนะ
เอาปูปูย้อนสูตรให้เบิ่งเด้อครับนี่
อันนี้อุ
สามหา
ย้อนสูตรแล้วก็
หาสามสามหา
ออกออกสี่สองสองสี่นี่ถือได้นี่คัน
อ่า
ย่อนปูย่อนในเบิงแล้วก็มางวดใหม่บัดเอางวดใหม่ใหม่เพิ่นเบิงงวดใหม่ปูว่าออกคักๆก็สั่นสามหาพี่น้องบ่เลียละค่ะนี่
หามสามกัน
อืมอืม
อย่าพอโกขึ้นบักว่าแล้วกัน
ตามสา
ออกสี่สอง
สามสา
เออ
ออกสี่สองถือได้ปู
สี่สองกับเขา
บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว
ห้าสามกับเขา
เออ
มันบ่เข้ากันเลยบ่เฮ็ดน่ะนะ
มันเด็กเอาแล้ว
เห็นว่าเลขบางหันมันออกงวดก่อนออกสิบสี่หรอก
เอา
แม่น
เอาลองพิจารณา
มันออกสองสี่
ตามที่จริงนั่น
เบิ่งนะพี่น้องเนาะ
มันมัน
เลขนั่น
เป็นแนวทางนะคะ
ถิ่มสี่ไปอยู่ตัวหนึ่งเนาะ วัดวัดนี้มันออกแปดสามเนาะ
ฝากตอนกันแคปหน้าจอไว้นะคะ ปูว่าสามหาแล้วพี่น้องแล้วก็ล่างหกสองเนาะค่ะเนาะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
มันถิ่มสามไปอีกว่าตัวหนึ่งหนึ่งห้าสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กระดาษเอซี
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันจะริมนะ มันจะริมนะ
ตามที่จริงมันสิจับสองตัวนี้
พุทธเลยเอฟซีเราซื้อมาให้
เหลือ
ไป
ตัวเขาเราจะนำแปดหาสาม
สองนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าสองตัวไปตัว
แปดสามสามหา
เออหาสาม
ออกมากก็ออกสี่สอง
แปดหาแปดหาแปดประมาณนี้
กับ
แปดสามมันออกมาเลย
แปดสาม
อืม
แปดสามมันออกมาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
วันนี้เรื่องหาสาม
เออแล้วหาสาม
สามยังยังอยู่
จับสองตรง
สามติด
สามกับหนึ่ง
สามกับหนึ่ง
ไปตัวหนึ่ง
งวดก่อนเนี่ยสี่กับสาม
ครับ
ค่ะ
ออกห้าแปดสาม
อืม
สูตรลอยมาไล่ปูว่า
ห้าสามนั่นแหละตัวเด่นเนี่ย
หาสาม
ลงรอยมาไล่สามเนี่ย
ครับ
เอาพิจารณาเบิ่งนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ชัดเจนนะคะ ปูว่า
ออกสี่สอง
นะคะ เลขขันน้ำมนต์ผู้ใดที่รอติดตามน้ำปูนะคะ ก็คือรอก่อนหวยออกสองมือเด้อค่ะ พี่น้องคะจังว่าเบิ่งน้ำกันนะคะเนาะ เอาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณปูเด้อค่ะ
มาครบล่างนั่น
ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องนะคะเนาะ
สี่หนึ่งหกสอง อันนี้
ครับ
มันจะไปบน มันบนมีอยู่ในล่าง
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปูมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนะคะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะคะบ่มักก็ปล่อยผ่านนะคะเนาะปูกะบนมักนะคะ ว่าสามหาหาสามเนาะพี่น้องเนาะมักสามหาหาสามแล้วล่างหกสองปูว่าอัดหนักๆโหลดพี่น้องนะคะเนาะให้เม็ดเดียวนะคะบอรอสาเลยนะคะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าให้พี่น้องโชคมานสุกุสุขคนด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ